สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ บ่ายวันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นกันที่ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม จัดสัมมนาพลิกโฉมมหาวิทยาลัยต่อการผลิตบัณฑิตสมรรถนะสูงและการวิจัย เพื่อตอบโจทย์ประเทศโดยรวมตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ พลอากาศเอกประจินจั่นตอง ประธานคณะกรรมาธิการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม และวุฒิสภา เป็นประธานเปิดการสัมมนาพลิกโฉมมหาวิทยาลัยต่อการผลิตบัณฑิตสมรรถนะสูงและการวิจัย เพื่อการขับเคลื่อนประเทศ ณ สโมสรทหารอากาศกรุงเทพมหานคร สำหรับการสัมมนาครั้งนี้ เพื่อให้เกิดความชัดเจนและความเข้าใจที่ตรงกันแต่ละมหาวิทยาลัยในการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยต่อการผลิตบัณฑิตสมรรถนะสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการสร้างและผลิตกำลังคน ด้านการพลิกโฉมมหาวิทยาลัย ด้านการขับเคลื่อนความเป็นสากล ด้านระบบฐานข้อมูลการอุดมศึกษา ด้านธรรมาภิบาล อันจะนำไปสู่การปฏิบัติที่สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศโดยรวม ตามยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศต่อไป ศาสตราจารย์พิเศษอเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมกล่าวว่า ภารกิจที่สอดคล้องกับการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ เพื่อให้เกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรมตามยุทธศาสตร์ชาติและแผนปฏิรูปประเทศนั้นจำเป็นอย่างยิ่งต้องพัฒนาบัณฑิตสมรรถนะสูง และการวิจัยดำเนินการโดยเร่งด่วน ซึ่งทางกระทรวงอว.มีสมรรถนะในทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสูงมากจัดอยู่ในระดับชั้นนำของอาเซียน ทางนวัตกรรมด้านเครื่องมือทางการแพทย์ การวิจัยและวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับจุลินทรีย์ งานวิจัยเกี่ยวกับอาหารต่างๆ สามารถพัฒนาและผลักดันเข้าสู่อุตสาหกรรมที่สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ นอกจากนี้สมรรถนะสูงต้องหมายถึงการมีสมรรถนะสูงในทางศิลปะ ทางสังคม และทางมนุษยศาสตร์ในศาสตร์รอบด้าน โดยมีแนวคิดที่อยากจะทำวิจัยครั้งใหญ่ในเรื่องดินแดนสุวรรณภูมิ ศึกษาประวัติศาสตร์ของประเทศไทย อันส่งผลให้งานด้านโบราณคดี งานด้านประวัติศาสตร์ของไทย ขึ้นไปสู่ระดับโลกได้ ทั้งนี้ยังอยากให้มีสมรรถนะสูงในทางธรรมะเพื่อชีวิต ธรรมะเพื่อวิชาการ ธรรมะเพื่อความเจริญทางโลกด้วย คือมหาวิทยาลัยพุทธศาสนา ซึ่งในอนาคตก็อาจจะมีมหาวิทยาลัยศาสนาอื่นๆด้วย อาจส่งเสริมให้ขึ้นมาเป็นมหาวิทยาลัยที่ต้องมีเอกลักษณ์ มีเป้าประสงค์ที่ชัดเจนไม่เหมือนมหาวิทยาลัยทั่วไป และจะทำอย่างไรที่จะใช้หลักศาสนาพุทธมาชี้นำชีวิตทางโลก ทางวิชาการ ในมหาวิทยาลัยแบบปกติได้ด้วย เพราะฉะนั้นจึงตั้งใจจะทำให้เกิดมหาวิทยาลัยประเภทพระพุทธศาสนาหรือศาสนาต่างๆ เพื่อที่จะทำให้คนมีปัญญา มีธรรมะ มีหลักวิชา เจริญทั้งทางวัตถุและทางธรรม
มันใหญ่กว่าแค่ที่มันเป็นสัญลักษณ์ของ ผมก็แสดงความเห็นด้วยนะครับ อย่างจริงใจใน เป้าหมายของกรรมาธิการ ชุดนี้นะครับที่จะ ทำให้ ทั้งอุดมศึกษาทั้งวิจัยวิทยาศาสตร์นวัตกรรมเนี่ยนะครับมี สมรรถนะสูงนะครับ ที่จะ พลิกโฉมประเทศไทย ผมก็ยังได้ให้คำแนะนำไปด้วยนะครับว่าสมรรถนะสูงเนี่ย ต้องหมายถึงสมรรถนะสูงในทาง ศิลปะในทางสังคมในทางมนุษยศาสตร์ด้วยนะครับ กระทรวงของเราจึงจะเป็นกระทรวงที่ไม่ได้มีแต่เรื่องวิทยาศาสตร์และวิจัยนวัตกรรมเท่านั้นนะครับ เรายังจะต้องเป็นกระทรวงที่ เพิ่มสมรรถนะให้แก่ประเทศทางด้านศิลปะทางด้าน สังคมศาสตร์ทางด้านมนุษยศาสตร์ด้วยนะครับซึ่งก็มีความคิดและก็มีแผนการอยู่อีกหลายๆเรื่องเช่น จะให้ ทำวิจัยครั้งใหญ่เรื่อง สุวรรณภูมิ นะครับซึ่ง เรื่องนี้เนี่ยท่านทั้งหลายคงจำได้ว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านสนพระทัยมาก นะครับท่านเขียนท่านทรงพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนกเนี่ย ในตามท้องเรื่องนี้พระมหาชนกก็เดินทางมาค้าขายในสุวรรณภูมิ นะครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์ร่วมยุคพุทธกาล 2,500 ปีที่แล้วนะครับ มีอยู่ในเอกสารในศาสนาพุทธ นอกจากนั้นเนี่ย พระองค์ท่านก็ ให้ตั้งชื่อสนามบินว่าสนามบินสุวรรณภูมิ นะ ก็คือ พระองค์ท่านสนใจประวัติศาสตร์ที่ย้อนลึกมากย้อนไปถึง 2,500 ปีในประเทศไทย ซึ่งประวัติศาสตร์ปกติในประเทศไทยนี่มันเริ่มต้นเมื่อ 800 ปีที่แล้วสมัยพ่อขุนรามคำแหงแต่ว่าถ้าเราศึกษาสุวรรณภูมิให้ดีเนี่ยประวัติศาสตร์ของเรามันจะย้อนหลังไปตั้ง 2,500 ปีนะครับก็จะเป็นอะไรที่เป็นความภาคภูมิใจของชาติเรา ของประเทศเราแล้วก็จะดึงดูดให้ นักวิจัยนักวิชาการ ที่เก่งระดับโลก ในเรื่องประวัติศาสตร์สุวรรณภูมิเนี่ยซึ่งมีอยู่ในฝรั่งเศสมีอยู่ในอเมริกามีอยู่ในญี่ปุ่นมีอยู่ในออสเตรเลียมีอยู่ทั่วโลกเลยนะก็จะต้องมาทำวิจัยในประเทศไทย นะแล้วก็จะทำให้งานด้านโบราณคดีงานด้านประวัติศาสตร์ของไทยเนี่ยขึ้นไปสู่ระดับโลกได้ในเวลาอันรวดเร็ว และนอกจากนั้นผมยังได้ เติมไปด้วยว่าให้มีสมรรถนะสูงในทาง ธรรมะเพื่อชีวิต ธรรมะเพื่อวิชาการ นะครับธรรมะเพื่อ ความเจริญทางโลกด้วย นะครับ ก็คือมหาลัยพุทธศาสนาและในอนาคตก็มหาวิทยาลัยศาสนาอื่นๆด้วยนะครับก็อาจจะ ส่งเสริมให้ขึ้นมาเป็นมหาวิทยาลัย ที่ จะต้องมีเอกลักษณ์แล้วก็ มี เป้าประสงค์ให้ชัดเจนว่าจะต้องพิเศษ ต้องไม่เหมือนมหาลัยทั่วๆไปคือทำยังไงที่จะเอาหลักธรรมะของศาสนาพุทธเนี่ยที่ถอดออกมานะครับและสามารถมา ชี้นำ ชีวิตทางโลกชีวิตทางวิชาการ ในมหาวิทยาลัยแบบปกติธรรมดาได้ด้วย